ごめんね素直じゃなくて夢の中なら言える。思考回路は。
สวัสดี YouTube และผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Meme Piece นะครับนะซึ่งในวันนี้นะฮะเราก็จะมาสอนฟาร์มเบคอนนะแล้วก็เงินในเกมเป็นล้านๆเลยนะฮะแล้วก็จะสอนลัดเวลฟาร์มด้วยแล้วก็จะมารีวิวดาบ Stand ไม่รู้นะว่าจะได้รีวิวหรือเปล่านะผมไม่รู้ว่าเบคอนผมจะพอซื้อดาบ Stand หรือเปล่าก็คือ มันจะมาใหม่ที่เกาะลาวานแล้วก็มีเจ้าทะเลมาใหม่แล้วก็บอสทุกตัวหรือว่ามอนทุกตัวจะโดน nerf นะฮะโดน nerf ให้กากขึ้น แล้วก็ราคาผลปีศาจนี้ก็ลดจากสิบล้านเป็นเจ็ดล้านห้าแสนบาทนะตอนนี้นะอ่าโอเคครับผมก็สำหรับใครที่สนใจร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox แล้วก็ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Edit b u r Shop ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โบโคโต Roblox โลกุนไอกุนเอ็กวันพีดีเจเนอรี่แล้วก็จีโดบีไรนะแต่จะมีกด game pass และผลปีศาจอีกด้วยนะฮะยังไม่พอครับรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ วี พี ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ อีกร้านหนึ่งก็คือร้าน Hope Stone Shop นะร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆนะแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจอีกด้วยรับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ วี พี และมีรหัส Blox Fruits และ King Piece และหลายเกมขายด้วยนะฮะถ้าเกิดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาแหละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสอนฟาร์มเลเวลสำหรับมือใหม่กันเลยนะแล้วก็ใครที่จะดูคลิปนี้แบบว่าจะสอนหาเงินหรือว่าเบคอนเนี่ยก็ดูตั้งแต่ตอนนี้ได้นะเพราะว่ามันเชื่อมโยงกันนะก็คือเราต้องไปหาไอเทมอะไรต่างๆด้วยนะฮะเอาละครับก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็ฟาร์มเลเวลนะฟาร์มตรงนี้เลยนะให้ได้ตังค์สัก หนึ่งหมื่น บาทนะฮะเอาไปซื้อธนูไม้ครับอ่าเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะครับ มาต้อง time skip แล้วจังหวะนี้ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ผ่านมาแล้วสองปีนะก็ตอนนี้ผมก็ได้ตังมา หนึ่งหมื่น บาทนี้ดูตังได้ที่ตรงนี้เลยฮะตรงข้างๆจอสีม่วงๆนี่นะฮะมันก็จะมีจำนวนเงินบอกนะครับผมโอเคพอได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วเนี่ยให้มาที่ safe zone แล้วก็มาตรงนี้นะมาที่โจสุเกะผมแปลกประหลาดนะฮะแล้วก็กดเข้าไปเลยครับแล้วก็กด yes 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 เพื่อซื้อธนูนะครับผมอ่ากดเข้าไปเลยครับผมแล้วก็เปิดที่ตรงนี้ฮะมันจะมีช่องข้างๆนี้ก็เปิดไปที่ช่องที่สามครับผม อ่าแล้วก็ให้เลือกคำว่านี่ฮะ B O W ครับกดคลิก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 ไปเลยฮะเห็นไหมพอคลิกคลิกเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างนี้เต็มไปหมดเลยเห็นไหมมันบั๊กครับผมนะอ่ากดแบบคลิกคลิกหลายอันมันก็จะมาธนูแบบหลายอันเลยนะนี่เราสามารถสลับได้มันก็เป็นธนูเดิมใช่ไหมแต่ว่าที่มันสลับได้เนี่ยก็เพราะว่ามันถ้าเกิดว่าเรายิงไปใช่ไหมอันนี้คือมันยิงธรรมดาใช่ไหมถ้าเราสลับมันจะยิงไวขึ้นนะทุกคนดูดิเห็นไหม มันจะยิงไวขึ้นนะฮะถ้าเกิดว่าใครเปิด auto click ตั้งไว้ ศูนย์วินะฮะแล้วก็ใครที่เล่นบนมือถือนี่อาจจะสลับได้สามช่องใช่ไหมนะครับก็แบบว่าลองตั้ง auto click ให้มันสลับยิงนะฮะอ่าหรือว่าเราก็จะสลับเองก็ได้นะครับจะยิงเองแล้วก็สลับเองก็ได้นะครับสามช่องนี้ก็ไว้แล้วนะอ่านะครับผมก็สำหรับใครที่เล่นบนคอมมีสิบช่องก็ทำอย่างนี้นะฮะเปิดใส่ต้นไม้ นี่นี่นี่มาตรงที่ต้นไม้นะพอได้ธนูแล้วเนี่ยนะต้นไม้ก็จะอยู่ตรงเกาะอย่างนี้นะฮะอ่าดู quest ตรงหนึ่งร้อยบวกเลเวลเนี่ยนะจะมีต้นไม้อยู่นะครับ เราก็อัพ stat อ่าค่าเนี้ย B O W ไปเลยฮะอัพให้หมดเลยครับผม อ่าอัพให้หมดไปเลยครับอ่าเดี๋ยวผมขออัพก่อนนะครับ ปึ๊บเราอัพให้หมดเลยครับอ่าแล้วจังหวะนี้เราก็ยิงปืนใส่ต้นไม้ตั้ง auto click ไว้หรือว่าจะยิงเองก็ได้นะครับแล้วก็ยิงใส่มันครับอ่ากระโดดหน่อยนะครับมันเพราะว่ามันโดนยากนะโอเคเราก็ยิงไปครับ นี่ผมแนะนำนะต้นไม้เนี่ยมันตีแรงนะ คุณผู้ชมครับล่อให้มันเดินมาตามเรานะฮะมันจะมีเนินอยู่ตรงนั้นเห็นไหมนะเราก็ล่อให้มันเดินมาตามเลยครับ อ่าพอไม่ตามก็ยิงให้มันล่อมาครับ ล่อมาเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะติดขอบนะครับมันจะติดขอบแล้วมันก็จะมาตีเราไม่ได้ <laughs> โอเคเราก็ยิงมันได้เลยฮะเนี่ยละมึงเสร็จตัวแน่โอเคครับผมก็เดี๋ยวยิงก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ยิงไปโอ้ยตอนนี้เลเวลอาจจะยังไม่ถึงนะครับเราก็ต้องฟาร์มเลเวลไปก่อนนะฮะอ่าหรือเปล่าแต่ว่ามันถึงอยู่นะครับเราก็สลับไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ตายครับนี่ครับผู้ชมจะลูดอ่ะเอานิ้วนิ้วลูดตั้งแต่เลขหนึ่งยันเลขสิบเดี๋ยวดูฟังเสียงลูดนะ เนี่ยนะเราสามารถลูดได้มันก็ตายได้เหมือนกันไม่ต้องไม่ต้องไปฟาร์มเพิ่มเลยมาที่ต้นไม้เลยนะเออตอนแรกนึกว่าตีไม่เข้าที่ไหนได้ตีเข้านะอ่าเราก็ลูดไปเลยครับเห็นไหมลูดปุ๊บลูดปุ๊บลูดปุ๊บมันก็จะตายเลยเห็นไหมโอ้กดผิดกดผิดโอ้ระวังท่านี้ด้วยโอเคครับผมจากนั้นมันตายแล้วใช่ไหมแล้วก็เช็คที่กระเป๋าดูเลยฮะเนี่ยครับเปิดที่กระเป๋าตรงนี้นะ แล้วดูว่ามันมีปืนแบบนี้ไหมคำว่าเนี่ยครับ ดี อี เอ นะครับถ้าได้มาเราก็เปลี่ยนมาใช้ครับอ่ามันเป็นธนูสีแดงนะผม แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ได้เลยนะอ่า โอเคครับ นี่ฮะเราก็จะได้ธนูแบบนี้มามันก็จะยิงแรงขึ้นนะครับแล้วเราก็อัพค่าปืนเข้าไปครับมันจะได้แรงขึ้นเข้าไปใหญ่นะโอ้โหดูดิรัดเวลฟาร์มแป๊บเดียวนี่เลยนะอ่าแล้วก็อัพไปเลยครับผม <laughs> โอเคเราก็มาต่อกันดีกว่าครับ นะแล้วก็ฟาร์มต้นไม้จนถึงเลเวลพันเลยนะเดี๋ยวผมขอ time skip ฟาร์มนะครับอ่านี่ฮะถ้าเกิดว่าเรามีปืนนี้เราไม่ต้องไปตรงนั้นแล้วเราไม่ต้องลากบอสไปติดขอบแล้วเราก็เล็งตั้งแต่ตรงนี้เลย ให้มันโดนบอสแล้วเราก็สลับเนี่ย นะเห็นไหมมันเลือดลดรัวๆเลยฮะถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันได้ตัวหนึ่งเราจะได้แบบว่าอัพ stat ได้เยอะรัวๆเลยนะอัพ stat ได้เยอะเลยนะฮะอ่า หรือว่าคุณผู้ชมจะไปเอาธนูอีกอันหนึ่งก็ได้นะมันเร็วกว่าอันนี้อีกนะฮะอันนี้มันก็เร็ว มันก็เร็วแหละถ้าสลับไปอ่ะแต่มันโอ้ยลืมเปิด auto click นี่ มันมีปืนหนึ่งนะที่ผมแนะนำนะครับโคตรเร็วเลยฮะปืนจากเกาะ snowman นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะฮะคุณผู้ชมอ่าก็ถ้าใครไม่อยากไปเอาธนูก็ใช้ธนูนี้ตีต้นไม้จนถึงเลเวลพันนะตามที่ผมบอกนะโอเคครับนี่ครับให้ตี snowman นะครับตี snowman ไปครับอ่ามันจะมีธนูที่ยิงไวกว่านี้อีกนะฮะเออนะครับโดยที่ไม่ต้องสลับแต่ก็ยังไงก็ต้องสลับแหละเพราะว่า damage มันเบากว่านี้นะ อ่าแต่มันเร็วฮะมันเร็วนะครับ บอกเลยว่าถ้าสลับยิงไปเนี่ยกับธนูไอ้ที่เป็นของ snowman นะบอกเลยว่า บอสต้นไม้เนี่ยตายง่ายแน่นะครับโอเคได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะฮะเออยังไม่ได้นะโอเคถ้าได้แล้วก็ลองเอามาใช้ดูมันไวฮะถ้าสลับยิงเนี่ยต้นไม้แป๊บเดียวก็ตายแต่ผมจะขอฟาร์มเวลจนถึง หนึ่งพัน ก่อนนะครับ โอเคครับก็พอเราเลเวล หนึ่งพัน เลยใช่ไหมเราก็อัพ stat ให้เป็น บี โอ ดับเบิลยู หมดเลยนะฮะแล้วก็ไปที่เกาะหิมะตรงข้างหน้านี้นะไปที่ตรงบอสกบเลเวล หนึ่งพัน เลยฮะอ่าโอเคครับผม แล้วก็ใช้ธนูอันเดิมก็ได้หรือว่าจะธนูไอเนี่ยที่ได้จาก snowman นะครับนะโอเคแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับเราอย่าไปใกล้กบมากครับเรายิงจากตรงนี้ก็ได้ครับอ่าโอเคครับเนี่ยลากให้กบมันมาโดนเสาครับให้มันมาชนเสาครับมันจะตีเราไม่ได้นะอ่าเดี๋ยวผมจะทำการล่อมันก่อน นะโอเคกระโดดด้วยนะเพราะว่ามันตัวสูงไงนะถ้าไม่กระโดดมันก็ยิงไม่ได้นะ โอเคมันติดเสาแล้วโอเคแล้วก็สามารถกระโดดยิงได้นะฮะอ่าแล้วก็ลูดไปอย่างนี้เหมือนเดิมครับเปลี่ยนช่องยิงไปเรื่อยๆฮะมันจะได้ไวขึ้นครับ โอเคครับจากนั้นเราก็ทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าบอสจะตายครับพอมันตายใช่ไหมกบตัวนี้มันจะให้ธนูมันมาครับผมเดี๋ยวจะผมขออนุญาตยิงก่อนแล้วกันนะธนูเนี่ยมันบอกเลยว่ายิงโคตรไวครับธนูจากกบอะครับผม อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต skip อีกแล้วนะอ่าหรือว่าเร่งคลิปนะครับผม โอเคครับหลังจากที่เราได้ธนูจากบอสกบนะธนูเนี่ยหน้าตาของมันชื่อของมันนะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่คือชื่อของธนูนะครับนี่ฮะผมแนะนำนะให้เอาแบบว่าเอาธนูเนี้ยนะครับเอาธนูของ snowman เนี่ยตีบอสกบครับเพราะว่ามันยิงไวกว่าไอ้สีแดงเยอะเลยนะฮะนะสีแดงมันช้ามันทำให้บอสตายยากนะฮะนี่ครับอันนี้มันไวกว่าเนี่ยขี้จาก snowman เนี่ยมีโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเราหาสามารถแบบว่าค่ายพวกนี้ได้ครับอ่ามันจะมีโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าขึ้นมามันจะมีข้อความขึ้นนะครับว่าเราได้นะครับโอเคครับผมหรือว่าถ้าเกิดเราไม่เห็นข้อความแล้วก็เช็คกระเป๋าดูว่ามีคำนี้หรือเปล่าครับนี่ครับธนูที่ได้มาจากตีบอสไอ้นี่ฮะไอ้ตีพวก snowman ธรรมดานะครับอ่าอันนี้ครับเป็นธนูที่ผมได้มานะมันยิงไวมากแล้วบอสกบมันตายไวมากเลยนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะยิงก็ตั้ง auto click ส่วนวีแล้วก็ยิงแบบนี้นะฮะเห็นไหมมันออกไวมากเลยนะออกไวกว่าไอ้ธนูสีแดงอีกนะฮะอ่าบอสกบมันก็จะตายง่ายขึ้นนะครับผมโอเคครับพอได้ธนูจากบอสกบใช่ไหมเราก็เอาออกมาใช้ได้เลยครับผม ก็เหมือนเดิมครับให้เรากดคลิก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 แบบนี้ฮะอ่ามันจะมาหลายๆอันครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่ามันเร็วไหมนี่ฮะ แค่แค่แบบว่าคลิกธรรมดาไม่ต้องสลับนี่ไวเลยนะถ้าสลับมันจะขนาดไหนเชียวนะเออโคตรไวอะครับผมแล้วพอเราได้ธนูนี้ใช่ไหมเราก็อัพ stat ครับผมให้เป็นค่าปืนให้หมดเลยนะฮะอ่าอัพให้หมดเลยครับค่าปืนนะ ปั๊บจากนั้นเราก็ไปตรงที่บอสเกาะเห็ดนะครับผมอ่าไปหามนุษย์ยักษ์ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขอเดินทางไปก่อนนะครับมนุษย์ยักษ์นะ อ่าโอเคครับพอมาถึงแล้วเนี่ยนะฮะก็จะเจอมนุษย์ยักษ์อยู่ตรงนู้นเลเวลประมาณ สองพัน กว่านะครับเราก็หาต้นไม้สักต้นครับเนี่ยผมแนะนำให้เป็นต้นนี้นะเดี๋ยวผมจะซูมจอให้ดูนะมันจะมีสามต้นอยู่ชิดๆกันแบบนี้ให้เราเลือกที่ต้นนี้นะแล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยครับอ่ากระโดดขึ้นไปครับแล้วก็ยืนยิงอยู่บนนี้ฮะอ่านี่ครับแล้วก็กด auto click ไปได้เลยแล้วก็ปล่อยไปเลยครับเราไม่ต้องสลับก็ได้ครับแค่นี้เราก็ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงินได้สบายๆแล้วนะฮะอ่าค่าบอสตัวนี้ก็จะได้ร้อยล้านกว่าๆนะครับ อ่าแล้วก็ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายถ้าเกิดว่าอยากให้เร็วขึ้นก็สลับอย่างนี้เหมือนเดิมครับทำแบบเดิมครับสลับสลับช่องยิงไปเรื่อยๆครับมันจะไวขึ้นครับผม อ่าเห็นไหม เราก็ชนะมันแล้วนะปืนนี้มันไวนะถ้าเราสลับยิ่งสลับเนี่ยมันก็จะยิ่งไวขึ้นนะอ่าไม่ต้องสลับก็ได้ครับมันก็เร็วอยู่แล้วนะครับอ่าก็เราก็ฟาร์มจนนี่ครับพอเราได้ร้อยล้านนะฮะเราก็สามารถเอาตังไปแลกเบคอนได้นะครับอันนี้คือวิธีฟาร์มตังก็คือเราใช้ธนูเนี้ย อ่าจากบอสกบนะฮะแล้วก็ยิงกับบอสไอเนี้ยฮะ อ่ายิงไปเรื่อย เอ เอฟ เค ฟาร์มทั้งวันเนี่ยได้เป็นโอ้พันล้านนะครับผมนะโอเคครับในเมื่อใครที่อยากได้เบคอนนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีหาเบคอนกันนะครับอ่าเราก็อยู่ที่เกาะนี้เหมือนเดิมครับเป็นเกาะนี้ฮะเห็ดเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มันจะมีบอสเบคอนมันจะมีเบคอนให้แลกอยู่ตรงไหนวะหายวะเอ้าเบคอนหายอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตหาเบคอนแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับผู้ชมครับผมหาตัวเสกเบคอนไม่เจอว่ะตัวที่มันแลกเบคอนหนึ่งแสนหนึ่งละหนึ่งร้อยล้านบาทได้หนึ่งเบคอนนะครับเออเขาน่าจะออกไปแล้วนะมันง่ายเกินไปสงสัยจะออกไปนะครับเออสรุปแล้ววันนี้คงจะไม่ได้รีวิวดาบสเตนให้ดูหรอกเนาะนะแต่ว่าเรามีวิธีหาเบคอนก็คือเราต้องตีเจ้าทะเลครับเนี่ยนะฮะเราต้องตีเจ้าทะเลครับแล้วก็มันจะมีแบบว่ากล่องให้เก็บนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตีก่อนนะครับอ่าไหนว่าไหนว่าไหนว่านี่ไงอ่าโอเคแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือตีพวกบอสโกเลมนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะค่อยบอกทีหลังผมขออนุญาตตีก่อนเอาเอานี่ไงนี่ไง กล่องเจ้าทะเลมาแล้วนะครับนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ฮะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปซะหน่อยอ่าถ่ายรูปเจ๊นะครับแล้วเราก็เก็บได้เลยครับ นี่โอ้โหได้มาสี่ร้อยเจ็ดสิบเบคอนกว่าๆนะผู้ชม เฮ้ยพอซื้อดาบสเตนมาวะ ก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะฮะนี่ครับก็สามารถเก็บได้นะครับเราไม่ต้องแบบว่า ยืนตีก็ได้แบบว่าหาคนเก่งๆแบบว่ารอให้เขาตีตายแล้วเราก็รอเก็บอย่างเดียวก็ได้นะไม่มีไม่มีปัญหาโอเคครับนี่คือดาบสเตนครับมาจากที่เกาะบนนี้นะฮะจะเป็นเกาะสีแดงๆเหมือนลาวานะครับแล้วก็ร้านค้าก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นร้านสีม่วงๆฮะนี่ซื้อแล้วซื้อพอด้วยเหรอนี่สองร้อยห้าสิบ เบคอนนะนี่ครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูเลยดีกว่านะครับไหนว่าดาบสเตนอ่ะ นี่นี่ดาบสเตน ใช้ยังนี่ครับอ่า นี่คือหน้าตาของดาบสเตนนะทุกคน หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เลยมันมี star platinum อยู่ในวงกลมนี่ด้วยนะแล้วก็จะเป็นดาบสีม่วงแบบนี้นะความแรงนี่ก็ไม่แน่ใจนะผมลองฟันคนก่อนโอ้ โอ้ นี่มีคนมีเกราะเหล็กเนี่ยตายไหมตายเลยครับโอ้โห อะไรแล้วนี่ชุดโกโกวาเหรอเรียบร้อยฮะเฮ้ยจะหนีไปไหนโนมไม่รู้ว่ามี skill หรือเปล่านะน่าจะไม่มี skill นะอันนี้เป็นผลไอ้นี่นะผลกุระไอ้ผลลมนะ อ่าเฮ้ยแรงนะแรงนะแรงมากๆเลยด้วยฮะ <laughs> เดี๋ยวหนีก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเบคอนนะอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็คือวิธีแรกนะให้ไปตีเจ้าทะเลครับแล้วก็เก็บกล่องครับไม่ต้องตีก็ได้รอให้คนเก่งๆเขาตีนะอ่าตอนแรกมันมีพ่อค้าขายเบคอนอยู่ข้างบนนะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะออกไปแล้วนะครับหรือว่าเดี๋ยวผมกำลังถาม จี เอ็ม ให้นะครับรอเขาตอบนะครับเดี๋ยวผมจะขอสุ่มผลก่อนนะครับอ่าให้เราสุ่มให้ได้ผลลมครับนี่ครับมันจะเป็นชื่อผลของอันนี้ครับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สุ่มจนให้กว่าจะได้นะครับอ่าแล้วก็ฟาร์มเงินมาสุ่มครับผม อ่าจนกว่าจะได้เหมือนจะได้นะเมื่อกี้นะนะเออได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคครับผมพอสุ่มแล้วเนี่ยเราก็เอาไปอัญเชิญครับอ่าอัญเชิญโกเลมครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอสุ่มก่อนนะครับ ปับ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 โอเคพอก่อนเดี๋ยวเช็คดูก่อนว่าได้หรือเปล่านะโอเคถ้ามันเยอะอย่างนี้เราก็ไม่ต้องไป หาดูนะครับเราก็พิมพ์คำว่าตัวทีอ่ะนะครับ นี่ไงเจอแล้วนะนี่ครับพอใครได้ผลแบบนี้มานะอ่าฟาร์มตังเยอะๆที่ไอ้ตรงบอสยักษ์นะแล้วก็มาสุ่มผลให้ได้ผลนี้นะแล้วก็นะฮะแล้วก็ไปเชิญเบคอนตรงนี้ฮะตามผมมาครับมันจะอยู่ตรงป้ายตรงนี้เกาะทะเลทรายนะ แล้วมันก็จะมีแท่นบูชายันนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพก่อนนะฮะโอเคแล้วเราก็กดตัว E ครับ อ่าจากนั้นมันก็จะทำการอัญเชิญนะฮะ อ่าบอสสัตว์ประหลาดโกเลมออกมานี่ฮะ แล้วก็ให้เพื่อนช่วยตีได้นะครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวผมขอตีก่อนแล้วกันนะมันจะ drop กล่องครับ ลำอ้อ เฮ้ยไม่รู้ว่าข้างในมีมีผลอะไรหรือเปล่าโอ้โหตายแล้วยังไม่ได้เช็คเลยว่ามีปิกะไหมนะครับเออตายก่อนครับเอาแงกเลยอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูก่อนนะครับว่า ตายหรือยัง สมมุติถ้ามันตายแล้วเนี่ยมันจะเป็นกล่องอยู่ข้างหลังอ่ามันจะอยู่กล่องตรงที่มันตายครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตช่วยเขาตีแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ ตายแล้วมั้งไม่ต้องช่วยตีแล้วแหละนะเออเอาตายตายอีกแล้วโอ้ โอเคครับนี่ครับ นี่น่าจะตายแล้วนะฮะเดี๋ยวก็พอมันตายแล้วมันจะ drop กล่องนะครับผม อ่าเฮ้ยยังไม่ตายอีกเราไม่ต้องเข้าไปช่วยก็ได้นะใครที่ไม่เก่งนะครับ หรือว่าใครเก่งก็ช่วยเขานะฮะอ่านี่ครับพอมันตายปุ๊บมันจะ drop กล่องแบบนี้มาแล้วก็กดคำว่า Open นะตัว E นะ นี่ครับเราจะได้ไม่กี่ไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นะไม่ก็สามสิบนะครับผมอ่าที่ผมจำได้ผมได้ประมาณสี่สิบแล้วแต่คนที่จะได้นะครับแต่ว่าได้จากเจ้าทะเลเนี่ยได้เยอะสุดแล้วนะครับก็ใครที่อยากได้เยอะๆก็ไปตีเจ้าทะเลครับที่จริงแบบว่ามันสามารถแลกด้วยตังค์ได้แต่ว่าเสียดายเขาเอาออกไปแล้วนะโอ้ยเซ็งฟุดๆเดี๋ยวผมจะขอสุ่มผลเล่นดีกว่านะเผื่อจะได้ผลแสงมาใช้นะอ่าโอเคครับผมมาสุ่มต่อเลยครับ นี่ จะได้ปะวะ อ่ะโอเคเริ่มเยอะแล้วดูดิตังแทบไม่ลดเลยนะเนี่ย <laughs> มันลดหรือเปล่าวะตังอะโอ้ผม เอ เอฟ เค ฟาร์มมาประมาณสามชั่วโมงครับเออได้ประมาณโอ้โหสาม หมื่นห้าพันล้านแล้วมั้งเนี่ยนะเออโอเคเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนว่าได้ผลกุระหรือเปล่าเอ้ยมันไม่ใช่กุระมันเป็นลมครับ ว้า <laughs> ทำไมกูได้เยอะจังวะนี่แจกดีกว่าแจกแจกแจกคนในเกม โอ้โอเคโอเคโอเคแจกแจกแจกแล้วก็ใครไม่อยากแจกก็เอาไปเชิญบอสครับผม บอสเชิญบอสโกเลมนะเดี๋ยวผมขอดูปิกะก่อน ปิกะไม่ได้เลยนะปิกะเกลือจัดนะโอเคแต่ผมไปเชิญโกเลมแล้ว <laughs> ดาบกระเจียวนี่ <laughs> ดาบกระเจียวโอเคเข้าไปเชิญโกเลมกันแล้วก็ตีโกเลมแล้วก็รับกล่องเรื่อยๆครับเราก็จะได้เบคอนนะครับเราก็ช่วยเขาตีหน่อยก็ได้นะครับผมก็จบลงไปแล้วนะสำหรับวิธีการฟาร์มเลเวลสำหรับลัดเวลนะครับแล้วก็ฟาร์มเงินนะครับผมแล้วก็ตีเจ้าทะเลหาเบคอนแล้วก็ตีโกเลมหาเบคอนนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ดาบสแตนด้วยนะฮะแหมตลกมากเลยดาบสแตนนะนะฮะเอาละครับก็คลิปนี้เราก็ต้องขอเตือนลากันไปก่อนแล้วทุกคนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า